ใช้ใช้พลังคิด ใช้ใช้พลังคิด
สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับต้นคิด
อาจารย์ครับ ต้นคิดสงสัยจังเลยครับ ว่าตัวเลขแต่ละตัวที่อยู่บนหลักกิโลเมตร หมายถึงอะไรบ้างล่ะครับ
ด้านหน้าของหลักกิโลเมตรก็จะมีรูปครุฑพร้อมกับรหัสของเส้นทางนั้นใต้รูปครุฑนะครับก็จะมีตัวเลขบอกว่าหลักกิโลเมตรนี้อยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ซึ่งห่างจากจุดเริ่มต้นของถนนสายนี้เป็นระยะทางกี่กิโลเมตรด้านข้างนะครับก็จะมีตัวเลขบอกระยะทาง ที่ใกล้ที่สุดถึงอำเภอนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะมีตัวเลขบอกระยะทางที่ใกล้ที่สุดจนถึงจังหวัดนี้นะครับ
แล้วเพื่อนๆทราบไหมครับ ว่าหลักกิโลเมตรนี้บอกข้อมูลอะไรกับเราบ้าง ส่งคำตอบกันเข้ามา ต้นคิดมีของรางวัลมอบให้ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี